สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็ไปได้กระชายขาวมานะคะ นี่พี่เดือนก็ไปเลือกมาคือไม่เน้นรากนะคะ ส่วนนี้คือส่วนรากเนาะเนี่ย อันเนี้ยคือส่วนรากที่เราเอาไป ใส่แกงหรือว่าไปทำน้ำกระชายกันในช่วงนี้นะที่เขาทำน้ำกระชายกันเยอะๆคือเขาใช้รากช่วงนี้นะคะ แต่ว่าพี่เดือนวันนี้พี่เดือนเน้นส่วนนี้ค่ะ ที่เรียกว่าเง่ามันนะคะเพราะว่าเราจะนำเง่ามันส่วนนี้มาปลูกกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยพี่เดือนก็ เด็ดเอารากออกให้หมดเลยนะให้เหลือแต่เง่าแบบนี้นะคะนี่ พี่เดือนก็จะเด็ดออกให้หมดเลยนะ แล้วก็แยกเง่าออกมาให้มันเป็นแบบนี้นะคะนี่นะ เดี๋ยวเราดูกัน เราจะใช้เง่าแบบนี้ปลูกนะคะเราจะไม่ใช้รากนะคะอันนี้คือรากเราจะไม่ใช้รากอันนี้ปลูกนะรากอันนี้ปลูกไม่ได้นะคะนี่อันนี้ปลูกไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เราก็จะเอาไปใส่แกงทำน้ำกระชายคืออันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อันนี้ปลูกนี่เราจะใช้เง่าแบบนี้นะคะปลูก นี่ค่ะ อันนี้พอเราได้เง่าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยพี่เดือนจะ ใช้วัสดุในการปลูกก็คือ นะคะ พี่เดือนจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะพี่เดือนจะใช้ขวดพลาสติกปลูกนะคะเพราะว่ากระชายเนี่ยเพื่อเขาขึ้นแล้วนะเวลาเขาแทงรากเนี่ยเขาจะแทงลงไปข้างล่างยาวลงไปอย่างนี้ตามยาวนะ แล้วก็กระชายเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการเก็บนะคะก็คือเขาจะ ปลูกนานนิดนึงนะคะกว่าจะได้เก็บรากเก็บหัวที่ว่าให้มันลงรากลงหัวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาพัสดุในการปลูกเนี่ยให้แบบ ตรงไหนก็ได้ตั้งนานๆเนาะก่อนอื่นพี่เดือนก็เลยใช้ขวดแบบนี้เพราะว่าเราพอปลูกแล้วเราจะไม่สนใจมันเลยนะคะเราจะไปหาที่ตั้ง เต็มที่เราก็จะรดน้ำนะคะ พี่เดือนก็จะกะสักประมาณนี้นะคะแล้วก็เจาะ แล้วพี่เดือนก็ ตัดเลยนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ เฉือนนิดนึงนะคะนี่เพื่อให้น้ำมันไหลซึมออกมาเนาะ เพราะว่า เดี๋ยว เวลารดน้ำน้ำจะได้ไหลซึมออกมานะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะใช้ดินใส่ลงไปให้เต็ม ใส่ลงไปให้เต็มแบบนี้เลย นี่พี่เดือนก็จะใส่ให้เต็มตามจำนวน หัวกระชายที่เราแง่งกระชายที่เรานั่นไว้เลยนะใส่ไว้ให้เต็ม นี่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อเราเตรียมวัสดุในการปลูกเสร็จแล้วนะพี่เดือนใช้ขวดตัดหัวแบบนี้นะแล้วก็ใส่ดินลงไปจนเต็มตูดเนี่ยก็เจาะรูหน่อยนึงนะคะเจาะให้ทั่วเลยนะเจาะรูหน่อยเพื่อให้น้ำออกน้ำระบายออกได้นะคะนี่ขวดก็จะยาวๆแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำ เก้ากระชายที่เราเตรียมไว้นะคะมาปลูกลงไปเลย นี่ พี่เดือนก็จะใช้ด้ามมีดเนาะ แหย่ลงไปให้ลึกๆนิดนึงนะคะแล้วก็ปลูกลงไปโดยการเอาข้างรากทางนี้นะคะขึ้นโดยนี่ เอาหัวอันนี้ก็จะดูง่ายหน่อยก็คือมันจะมีหน่อขึ้นมาเล็กๆใช่ไหมคะ นี่ใส่ลงไปแล้วก็กลบดินนิดนึง นะคะ ที่พี่เดือนไม่ปลูกในกระถางพี่เดือนเลือกใช้ขวดปลูกเนาะเพราะว่า1ขวดเขาจะเป็นลักษณะทรงยาวใช่ไหมคะ เพราะว่ารากกระชายเขาเวลาเขาแทงรากอะไรเงี้ยเขาจะแทงลงไปตามยาวนะ แล้วก็ คือเราจะปลูกลืมเลยนะคะปลูกลืมเลยเพราะว่ากระชายเนี่ยระยะการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยก็คือประมาณ 6-7 เดือนเลยนะ ตอนพี่เดือนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็คือ ที่ต่างจังหวัดที่บ้านพี่เดือนนะ แม่เขาก็จะปลูกใน แบบเหมือนอะไรปลูกในหลังบ้านในสวนในร่องอะไรที่แบบไม่เราไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปสนใจมันมากปลูกทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบนั้นเนาะปลูกทิ้งไปเลยปลูกนั่นไปเลยปล่อยไปเลยนะคะแต่ทีนี้เราอยู่ เป็นเนาะพี่เดือนชีวิตในเมืองก็เนี่ยค่ะปลูกอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ แล้วเดี๋ยวพี่เดือนก็จะเอาไปตั้งแซมไว้ตามกระถางต้นไม้ข้างๆอะไรล่ะข้างๆรั้วบ้านข้างอะไรเงี้ยให้แบบคือไม่ต้องปลูกแล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้วปล่อยละ นะนี่ เสร็จปุ๊บนี่พี่เดือนใส่กระชายหัวกระชายลงไปแล้วนะ อันละหัวละหัวมีอันนี้2หัวเพราะว่าเล็กนิดนึง เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะไม่ต้องกลัว นี่ เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่ตั้งตาม ที่เราไม่เกะกะแล้วก็ไม่ต้องสนใจมากนะคะก็อาจจะเป็นข้างกำแพงบ้านข้างรั้วบ้านตรงไหนก็ได้นะคะที่สามารถตั้งได้ไม่เกะกะนะคะเพราะว่าเราจะตั้งเขาไว้นานมากๆเลยก็คือประมาณ 6-7 เดือนเลยนะกว่าเขาจะเก็บได้กินได้นะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ใกล้ที่เราสามารถรดน้ำได้นิดนึงนะคะเพราะเขาก็ต้องการน้ำเหมือนกันเขาเป็นพืชเขาต้องการน้ำนะคะแค่นี้เอง เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีกระชายกินกัน อย่างน้อยๆก็ เอาไว้ใส่แกงใส่ผัด นี่ค่ะท่านผู้ชม พอพี่เดือนปลูกกระชายใส่ภาชนะของพี่เดือนเสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่ พี่เดือนก็เอามาตั้งนี่ ตั้งหลบเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พี่เดือนก็เอามาตั้งหลบแบบนี้นะคะ แอบๆตามซอกกระถาง ต้นไม้สวยๆ ไม้บอกไม้ประดับของเราที่เราปลูกไว้เนาะ แล้วเนี่ยก็มาตั้งหลบแบบนี้ค่ะได้ เดี๋ยวพอเขาออกใบนะคะ เขาก็จะมีใบสวยๆมาแซมต้นไม้ของพวกเราพวกนี้ด้วยเหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ เป็นการประหยัดพื้นที่ในการตั้งแถมปลูกของกินได้ด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ